ค่ะ
ค่ะ
โชว์งานนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจตื่นเต้นมากค่ะ เหมือนไม่ได้ขึ้นโชว์แบบ งานที่ยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็เป็นงานแบบประกาศรางวัล คือมันนานมากแล้วอะตั้งแต่เราเป็นศิลปินแบบเพลงสุดท้ายที่ได้รางวัลก็คงจะเป็นอย่ามโนอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเกือบ10 ปี
ความคิดถึงมันกลับมาหมดเลยไหมคะ
กลับมาหมดเลยกลับมาหมดเลยค่ะ และที่สำคัญก็ได้เจอแบบว่าทีมงานเก่าๆที่เคยทำงานกับเรามาตลอดเนาะคือเอาจริงๆมายาทีวีหรือว่ามายาชาแนลเนี่ยอยู่กับใบเตยตั้งแต่แบบเพลงแรกในชีวิตจนถึงวันนี้ค่ะ
นับว่ากี่ปีคะพี่เตย
โหเอาจริงโตมาด้วยกันเลยถือว่า17 17แหละ ค่ะ17ถ้าเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยนะใช่ค่ะ
อืม แล้วการหวนกลับมาในการโชว์ใหญ่ๆแบบนี้นับว่ากี่ปี
อุ้ยโชว์ใหญ่ๆนี่หลังจากโควิดก็น่าจะครั้งแรกมั้งคะ
โอ้
ใช่ใช่
ปี2019
ใช่ค่ะปี2019เลย
ไม่เห็น
ยังไงแม่พอขึ้นเวทีแล้ว อารมณ์เดิมๆบรรยากาศ
อารมณ์เดิมๆมันมาไหม
ใส่เต็มเลยไหมคะ
ยังไง
ตื่น
วันนี้
บ้าง
เต้นตื่นเต้นมากแต่ว่าก็รู้สึกว่า <clears throat> เอาจริงแล้วเราก็ The Show Must Go On เนาะมาพร้อม ทีมมาพร้อมแดนเซอร์มันก็ตั้งใจว่าก็เต็มที่อะค่ะเพื่อแบบเอาจริงๆแล้วก็เพลงใหม่ด้วยก็รู้สึกว่ามันมากๆเพราะมันเป็นเพลงใหม่ๆคือถ้าโชว์เพลงเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะเฉยๆกว่านี้แต่นี่แบบเพลงซิงเกิลใหม่ด้วยแทดแทดนะคะมันก็เลยแบบตื่นเต้นตื่นเต้นดี
แบบบางคนก็ตื่นเต้นหน้าเวทีขึ้นเวทีแล้วเข้าอะไรอย่างนี้
ขาสั่นไหม
<laughs> ขาสั่นขาสั่นยอมรับเลยเมื่อกี้ขาสั่นแล้วก็มันแอบมืดๆเล็กๆด้วยอ่ะมันก็ไม่ค่อยเห็นใคร <laughs> ค่ะสนุกค่ะ
เออก็ผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะ พูดถึงชีวิตเราบ้างไปออกมาหลายรายการเนาะ
ค่ะ
มันได้เปิดใจ
ก็ใช่เต็มที่ก็ได้เล่าแล้วก็ได้เปิดใจแบบ
เต็มที่
เอาจริงๆก็ได้พูดแหละค่ะในสิ่งที่รู้สึกว่าเอาจริงๆทุกคนก็ คือใครเจอเรานะวันนี้แทบจะร้องไห้ใส่เราซะด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ดีใจที่พอหลังจาก รายการล่าสุดก็คือไทยรัฐทอล์กจบไปเราก็รู้สึกว่าโอเคอันเนี้ย เราพอละกับแบบว่าเราไม่อยากเศร้าแล้วอะเราอยากแบบว่า move on แล้วก็ มันพอมีเพลงใหม่ออกมาเนี่ย หน้าที่ทุกวันของใบเตยมันคือการสร้างความสุขให้แฟนเพลงแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมีความสุขเราแบบเศร้าเหมือนเดิมไม่ได้ละ
นับว่าเปลี่ยนเป้าหมายในการ
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ในชีวิตประมาณหนึ่งเพื่อลูกด้วยเอาจริงเพราะว่าถ้าเราเป็นทุกข์เราเศร้าเขาก็จะแบบได้รับพลังแบบเศร้าๆเนาะอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบมีความสุขอ่ะเราก็ต้องมีความสุขค่ะ
แสดงว่าพี่เตยก็มีแบบเขาเรียกมุมมองความคิดหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความเข้มแข็ง
ใช่ใช่ต้องสร้างความเข้มแข็งเพราะว่า อาชีพเราคือหน้าที่มอบความสุขให้แฟนเพลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความสุขไม่งั้นคนรอบข้างรอบตัว ก็จะเศร้าจะแย่ไปหมดเวลาที่เราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
ว่าตอนนี้ไม่มีความยากลำบากให้เห็นเลยใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่าแบบเราเข้มแข็งแล้ว
ค่ะคือเอาจริงๆความยากลำบากลำบากอยู่ <laughs> ชีวิต <laughs> แต่ว่าถามถึงความเข้มแข็งความ strong เนี่ยมันก็ต้องเป็นใบเตยที่ strong คนเดิมเนาะอืม
ล้าน%ค่ะ
ความเข้มแข็งความ strong ของคุณแม่คนนี้
คือถ้าเอาพลังจริงๆอ่ะให้เกินร้อยเกินล้านแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีหลายๆอย่างที่เราแบบบางทีอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันยังมีมุมที่ ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยที่มันในมุมแบบความคิดถึงความเศร้าความแบบ ยังรับอะไรไม่ค่อยได้บ้างแต่ว่าพอตื่นมามันก็ต้องทำงานมันก็ต้องสู้
พอไปออกไปพูดเรา กับประเด็นต่างๆเราสบายใจขึ้นแค่ไหนหรือว่ามันยังมีประเด็นไหนที่เรายังแบบ
เอาจริงๆนะวันนี้หมดทุกประเด็นแล้วนะคะจบเรารู้สึกว่าโอเคละเราได้คุยได้คุยได้พูดหลายๆอย่างที่เอาจริงแล้วเราก็ไม่ได้พูดมาหลายๆปีแหละแล้วก็วันนี้ก็ มันเป็นคนของประชาชนเนาะถ้า อันไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคมันพูดไปแล้วแล้วก็ มันทำให้เราได้ปลดปล่อยหรือว่าได้ คือความจริงมันสิ่งไม่ตายต้องบอกแค่นี้เราเป็นคนตรงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะแล้วก็ พูดความจริงมาตลอดเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าพออะไรที่เป็นความจริงอ่ะทุกคนก็จะได้ยินความจริงจากปากใบเตยแน่นอน
ณวันนี้ยังมีการเช็คโซเชียลอยู่ไหมคะ
โอ้ยไม่เลยค่ะไม่เลย ไม่มี <laughs> ทุกวันนี้เอาให้มีเวลานอนก่อน
เพราะอะไรถึงโซเชียลเราเป็นศูนย์ไปเลย สำหรับใบเตย
คือมันคงเจออะไรที่มากกว่าโซเชียลแล้วอะคืออันนะวันนี้คอมเมนต์ต่างๆหรืออะไรมันไม่มีผลกระทบต่อแบบความเป็นใบเตยเลยอะเพราะว่าชีวิตจริงมันหนักกว่านั้นเยอะแล้วเราก็ แก้ปัญหาทุกๆอย่าง แล้วก็มองทุกอย่างเป็นเรารู้สึกว่าพอสิ่งที่เจอเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยสิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ นะวันนี้พิสูจน์ทุกอย่างด้วยผลงานดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนให้กำลังใจเยอะ
อย่าง
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะในเยอะบางที ในสิ่งที่เราไม่คาดคิดซะด้วยซ้ำเอาจริงแล้วตั้งแต่ออกมาละค่ะใบเตยไม่นึกว่าเราจะได้มายืน ตรงจุดนี้หรือกลับมา มอบความสุขด้วยเสียงเพลงซะด้วยซ้ำแล้วนะวันนี้มันก็ได้ทำในสิ่งที่รักก็เราก็รู้สึกว่ามันก็คงไม่มีอะไรซื่อสัตย์กับเราเท่ากับ การเป็นนักร้องอีกแล้ว
แต่คนที่หนึ่งที่ให้กำลังใจนั่นคือกับน้ำตาแตกคนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็เพื่อเขาทุกอย่างเลยแล้วเขาก็โคลนนิ่งเรามาเต็มๆความน่ารักทุกๆอย่างเราก็รู้สึกว่า มองเห็นเขาแล้วมันก็เราก็อยากเติบโตไปพร้อมๆกับเขาแล้วก็อยากให้เขา ได้เห็นว่าแม่ของเขาแบบสู้แค่ไหนในวันที่นะวันนี้แบบต้องดูแลเขาคนเดียว ค่ะ
ในช่วงวินาทีนี้เขาเข้าใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจเรายังไงบ้างคะที่อยู่ด้วยกันตลอด
โอ๊ยเขาเป็นเด็กที่เอาจริงๆแล้วเข้มแข็งเข้มแข็งมากเขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าได้รับความสุขแบบเต็มเปี่ยมเพราะว่าทุกๆคนรอบตัวแบบให้ความสุขเขาแบบเต็มเปี่ยมแล้วเขาก็น่าจะเหมือนใบเตยที่เป็นเด็กที่ไม่งอแงไม่มีความเศร้าอะค่ะไม่ค่อยมีความเศร้าใดๆเลยเป็นร่าเริงเพราะฉะนั้นเวลาไปโรงเรียนอะไรเป็นเด็กที่ไม่เคยร้องไห้เลยเวลาไปโรงเรียนเขาก็จะ enjoy กับเพื่อน enjoy กับทุกๆวันบางทีในวัยเขาเนี่ยแค่ พาไปกินของอร่อยพาไปเล่นในสิ่งที่เขาอยากเล่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความสุขเขาละในแต่ละวัน
เตย เตยจัดการกับ ต้องให้ลูกได้รู้ความจริงอะไรต่างๆยังไงบ้างเออ
ตอนนี้ยัง ค่ะเพราะเขายังอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวกับ เพิ่ง4 ขวบเนาะมันจะอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างความรู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องระหว่างการรู้จักกับไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้เวลา แต่ใบเตยเชื่อว่าเด็กณวันนี้ค่ะเขาเป็นเด็กยุคแบบ TikToker เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใบเตยว่าเขาพัฒนาการเขาและความ การรู้สึกนึกคิดทุกอย่างเนี่ย ใบเตยเชื่อว่าเขามีความเข้าใจ ตามที่ความเป็นธรรมชาติสิ่งที่พบเห็นพบเจอทุกวันแล้วเราก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆสอนเขาค่อยๆปลอบประโลมเขาด้วยการพูด ที่ดีหรือว่าให้เขาถามมาแล้วเราก็จะอธิบายด้วยเหตุผลทุกๆอย่างใบเตยใช้แบบนี้นะวันนี้
มีถามหาพี่แมนบ้างไหม
มีค่ะมีเราก็จะบอกว่าคุณพ่อไปแบบทำงานต่างประเทศนะเดี๋ยวก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ณวันนี้คือสิ่งที่เขายังรับรู้
แต่ก็คือไม่เคยไม่ได้ถามอะไร
ไม่เลย
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราเปิดใจไปเราได้มีโอกาสไปเล่าให้กับพี่แมน
ไม่ได้เล่าค่ะเขา ก็พี่แมนก็ได้ทราบหลายๆอย่างจากเรื่องภายนอกอะไรอย่างงี้เนาะก็ได้ทราบค่ะ
และณวันนี้สภาพจิตใจของพี่แมนเองเขาเป็นยังไงบ้าง
เข้มแข็งค่ะก็เข้มแข็งเข้มแข็งมากเพราะว่า ถ้าเราเข้มแข็งเรากับลูกเข้มแข็งเขาก็เข้มแข็ง
อืม
มีถามถึงน้อง
ถามตลอดเป็นเรื่องแบบเรื่องแรกที่เขาจะถามตลอดค่ะ
ก็คือทุกวันนี้ใบเตยก็จะคอยอัปเดตเขาอยู่เรื่อย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ๆณวันนี้พลังใจของครอบครัวเราทั้งหมดเออมันเป็นยังไงบ้าง
โหมันเป็น เรื่องที่มันก็ต้องสร้างพลังให้กับทางครอบครัวซึ่งเอาจริงๆอะใบเตยรู้สึกว่า ที่ผ่านมาเรามองแต่ความโชคไม่ดีของตัวเองเนาะแต่บางทีเราลืมมองความโชคดีที่ณวันนี้เรายังมีคนในครอบครัวอยู่ครบ ใบเตยมีทั้งพ่อและแม่ที่ยังแข็งแรงทุกๆอย่างและพร้อมดูแล support ทุกอย่างและยังมีน้องลุกเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าณวันนี้เราต้องมองตรงนี้แล้วว่า เราโชคดีแค่ไหนที่ครอบครัวเรายังอยู่กันครบถ้าวันหนึ่งเราสูญเสียใครคนใดคนหนึ่งไปอีกอันเนี้ยหนูว่าหนูคงแย่กว่าเดิมเยอะ ก็รู้สึกว่า ครอบครัวแข็งแรงค่ะเข้มแข็งแล้วก็เมื่อเขาได้เห็นอย่างคุณพ่อคุณแม่พอเขาได้เห็นเรากลับมาทำงานร้องเพลงอะนะก็คือความปลื้มใจของพ่อและแม่ของเราอยู่แล้วที่แบบเขาก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มาตลอดในวันที่แบบเราประสบความสำเร็จในเรื่องของเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ดีใจที่มีเพลงใหม่ออกมา
ก้าวใหม่ สำหรับใบเตย
ค่ะ ก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ หมายถึงว่า หลายๆอย่างคือตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่โควิดเลยแหละที่ใบเตยหยุด ทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับ ธุรกิจเพลงเนาะเราเป็นนักร้อง ก็คือวันนี้เหมือนแบบ น้ำหนึ่งใหม่มากๆในเรื่องของ การ ทำเพลงซ้อมเต้นทุกๆอย่างแล้วในวัยที่แบบอายุ36ที่ต้องทำทุกอย่างเหมือนอายุ16นะคะมันก็แต่เอาจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราก็ดีใจที่ มันก็ฮีลใจเราให้ผ่านไปได้ในทุกๆวันค่ะก็รักแฟนเพลงค่ะ
มันมีความกดดันกับการที่จะเอาภาพลักษณ์ก่อนหน้านี้กลับมาอยู่ตรงนี้อีก
เอาจริงๆไม่เลยค่ะรู้สึกว่ามองว่าแค่นะวันนี้ได้โอกาส
อืม
ก็ดีใจมากแล้วค่ะณวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ ให้โอกาสเป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกเจ้าภาพอะที่จ้างงานเราให้โอกาสเราทุกช่องทางนะคะ คือเป็นแบบต้องเป็นใบเตยว่ามันคือคนที่ทุกคนคือผู้มีพระคุณมากๆในชีวิต
บอกทุกคนหน่อยที่เขาต้องการกำลังใจการนับหนึ่งมันยากไหมสำหรับ
ค่ะ ทุกอย่างนะเอาจริงทุกคนอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจเราเลยนะคะคือณวันนี้ก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไม่ว่าจะผ่านอะไรแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตแบบค่อนข้างล้มเหลวหรือเจออะไรที่ มันแย่ที่สุดในชีวิต จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ชีวิตมีขึ้นมีลงคือ ฟ้าลิขิตชีวิตมันกำหนดมาแบบนี้แล้วอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็ ต้อง ไม่กลับไปมองอดีตอะเพราะชีวิตคนมีวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย อดีตไม่มีละแก้ไขได้พรุ่งนี้มะรืนนี้เท่านั้นอนาคตยังแก้ไขได้เสมอ ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เธอฆ่าไม่ตายนะ
<laughs>
อ่ะกล้วย พี่
จะถอดเสื้อเหรอ
พี่ไม่พี่ส้มไอพี่ส้มพี่ก้อยเต้นให้